บักนาวพี่น้อง บักนาว เลิศสะแมนแตนเลย กินบ่หวาดบ่ไหวกินบ่ทัน พุ่นน่ะ สิบอกให้ เก็บไปก็หลายแล้วมันกินบ่ไหวพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ทั้งเก็บแน่ทั้งตอนกิ่งมันแน่บ่พุ่นน่ะ มันกินบ่หวาดบ่ไหวบักนาวนั่นน่ะ สิเก็บบักนาวก่อน เก็บบักนาวไปให้แฟนคลับก่อน เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ มันเลิศเนี่ย บิดเนี่ยบิดเลยเนี่ย นี่ นี่ ใส่ถุงเลยไปให้แฟนคลับ โอ้แม่จ๋า มันหลายอีหลีเด้ กินบ่หวาดบ่ไหวมันเหลียงมันนี่มันกินบ่ทันดอก เลิศสะแมนแตนเลย บักนาวบักนาว